นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาตามคำเชิญของเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมงกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปีซึ่งมงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างสมเกียรติโดยทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันความตั้งใจร่วมกันในการสะสางประเด็นที่ค้างค้างทั้งหมดระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียและปรับความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักรให้เป็นปกติแต่ในขณะเดียวกันกับพบกลุ่มสามกีบที่พยายามใช้ช่องทางโซเชียลในการบิดเบือนข้อมูลอันเป็นเท็จไปสู่สาธารณชนเช่นการเยือนซาอุดิอาระเบียของประยุทธ์ครั้งนี้เป็นการเยือนแบบไม่มีรัฐพิธีในการต้อนรับไม่มีกองทหารเกียรติยศในการต้อนรับแบบรัฐพิธีที่ต้อนรับผู้นำทั่วไปด้านนายเอกชัยหงส์กังวานได้โพสต์ข้อความเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวด้วยการจงใจบิดเบือนข้อมูลในการเยือนซาอุดิอาระเบียของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้โดยระบุว่าไม่มีการจัดขบวนต้อนรับเข้าพบในฐานะแขกส่วนตัวไม่ใช่แขกของรัฐลุ้นดีลเรื่องอะไรไทยต้องแลกด้วยอะไรบ้างแต่ในความเป็นจริงนั้นทางการซาอุดิอาระเบียได้มีการจัดขบวนการต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอย่างสมเกียรติทั้งนี้การเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของผู้นำไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามคำเชิญของเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมงกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียถือเป็นข่าวใหญ่ของทั้งสองประเทศเพราะเป็นการฟื้นความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศในรอบ 30 ปีจึงได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนซาอุดิอาระเบียเป็นพิเศษโดยสื่อมวลชนของซาอุดิอาระเบียได้เกาะติดนำเสนอข่าวตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ลงจากเครื่องบินไปจนถึงการพบปะพูดคุยของผู้นำทั้งสองประเทศและขณะที่หนังสือพิมพ์ของซาอุดิอาระเบียสื่อชื่อดังของซาอุดิอาระเบียถึงกับลงข่าวและภาพการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ 26 มกราคม 2565 พร้อมกับพาดหัวข่าวว่าซาอุดิอาระเบียไทยเปิดฉากความสัมพันธ์รอบใหม่ริยาดกรุงเทพฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างเต็มรูปแบบเตรียมแต่งตั้งเอกอัครราชทูตกลับไปประจำเร็วๆนี้ล่าสุดในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพเจ้าชายมุฮัมมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมงกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนพระองค์เป็นภาพขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางถึงประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อร่วมประชุมฟื้นความสัมพันธ์กับทางการซาอุดิอาระเบียในรอบ 32 ปี